ที่เห็นผิวสวยการันตีมงแบบนี้จะบอกเลยว่าก่อนหน้านี้นะคะ ลูกปลาเป็นคนที่ผิวเคยพังมาก่อน แต่ว่าตั้งแต่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไวโอตัวนี้จะบอกเลยว่าผิวดีขึ้นมาก เพราะไวโอเขามีกลูตาไทโอนและสารสกัดธรรมชาติที่มีวิตามินซีสูง และช่วยบำรุงทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสจากภายใน ช่วยชะลอวัยและต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งตัวนี้แค่อมไว้ใต้ลิ้น 10-15 นาที สารอาหารก็จะถูกดูดซึมผ่านเส้นเลือดใต้ลิ้น ลดการสูญเสียสารอาหารที่ถูกทำลายจากกรดในกระเพาะ ทานแค่วันละ1ซองก็สามารถเห็นผลได้ภายใน 7 วันเลยค่ะทุกคน ขอบอกเลยค่ะว่าผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายมากๆ ใครอยากมีผิวสวยแบบนี้ลูกปลาแนะนำไวโอกล่องนี้เลยค่ะทุกคน รีบไปตามกันนะคะ